ฮัลโหล YouTube เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม Kiff สำหรับมังงะที่จะมาแนะนำในครั้งนี้คือ Marriagetoxin หรือว่าวิวาห์แต้มพิษนั่นเอง มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ผมชอบมากๆ มันมีรายละเอียดและวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจ และมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอ่านและอินกับมันแบบสุดๆอ่ะ อ่านแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าคนแต่งเนี่ยมีความตั้งใจในการออกแบบตัวละครออกมาได้ดีจริงๆ แถมฉากแอคชั่นเนี่ยก็มันใช้ได้เลย ยังไงเราไปดูเรื่องย่อกันก่อนแล้วกันครับ เกโรนะครับพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ใช้พิษแห่งตระกูลนักฆ่าที่มีมาหลายร้อยปีแล้ว ตัวเขาจึงมีความคิดที่ว่าตัวเองอ่ะไม่สมควรที่จะแต่งงาน เพราะว่างานที่เขาทำเป็นงานใต้ดินนะครับอย่างการเป็นนักฆ่าแถมปัญหาใหญ่เลยเนี่ยคือตัวเขาเองอ่ะเข้าหาผู้หญิงไม่เป็น แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้รู้ว่าคนในตระกูลผู้ใช้พิษเนี่ยบังคับให้น้องสาวของเขาเนี่ย คลอดบุตรเพื่อให้กำเนิดทายาทเพื่อสืบทอดสายเลือดผู้ใช้พิษต่อไป แต่ในตอนนั้นเองอ่ะเขาก็ได้พบกับคิโนซากิที่เป็นนักต้มตุ๋นหลอกแต่งงาน แต่ดันเป็นเป้าหมายในการว่าจ้างฆ่าของเขาในครั้งนั้น เกรุจึงขอคิโนซากิแต่งงานนะครับเพื่อแลกที่จะปล่อยตัวเธอไป เพื่อที่จะช่วยน้องสาวเขาไว้ไม่ให้น้องสาวอ่ะไปแต่งงานเพื่อมีลูก แต่ก็ถูกคิโนซากิปฏิเสธกลับมา ความรักของเขาทั้งสองคนจะสมหวังไหมก็ต้องลองไปอ่านดูในวิวาห์แต้มพิษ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 เอ็กโคทำไม ที่ผมชอบเรื่องนี้มากๆเลยเนี่ยคือ เรื่องที่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดความสัมพันธ์หรือว่าการวางเรื่องราวให้มีความใส่ใจ ในการใส่ปมของตัวละครน่ะผมลองใช้สมองเท่าเม็ดถั่วของผมตีความแบบโง่ๆง่ายๆดูเลยอย่างชื่อเรื่องวิวาห์แต้มพิษอย่างเงี้ยคำว่าวิวาห์หรือว่าการแต่งงานมันก็เป็นเหมือนจุดสุดยอดของความสัมพันธ์ที่คนสองคน จะเข้าใจกันและหรือว่าอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเพศสถานะ หรือว่าหน้าที่หรืออะไรก็ตามอ่ะ ถ้าเขาต่อกันติดอ่ะก็สามารถไปสู่จุดนั้นได้คำกูแปลกๆว่ะเอาง่ายกว่านั้นคือดูตัวอย่างตัวละครหลักทั้งสองคนก็ได้คือ คนแต่งเขาสร้างตัวละครคู่นี้มา contrast กันอย่างคิโนซากิหรือว่าแม่สาวนักต้มตุ๋นการแต่งงานเนี่ยก็แบบเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายเป็นคนสวยเป็นคนเก่งมีเสน่ห์เหลี่ยมเยอะหลอกให้คนอื่นหลงไปทั่วไม่รู้ว่าเขาเคยมีความรักจริงๆไหมแต่ก็คอยช่วยเหลือเกโรในการหาคู่เหมือนกันก็เหมือนว่าเป็นคนที่คอยเอาใจใส่คนหนึ่งอ่ะตัดมาที่คนอย่างเกโรนะครับหนุ่มนักฆ่าผู้ใช้พิษหล่อรวยเท่ smart แล้วก็เป็นคนอบอุ่นเอาใจใส่คนรอบข้างแบบมากๆแบบแคร์คนรอบข้างมากๆแต่ตัวของเขาเองดันเป็นนักฆ่าไงที่ทำงานใต้ดินแล้วมันอันตรายอ่ะมันก็เลยไม่เหมาะที่จะมีความสัมพันธ์กับใครแต่ต้นตระกูลบอกว่าให้แต่งงานเพื่อมีลูกใช่ไหมมันก็ต้องไปหาแต่ติดตรงที่ตัวเขาเองก็เข้าหาสาวไม่เก่งนะครับมันก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าต้องหาคู่แต่งงานมันก็เลยต้องให้นักต้มตุ๋นหลอกแต่งงานเนี่ยคอยสอนเรื่องความสัมพันธ์หรือว่าการเข้าหาความสัมพันธ์ให้กับเกโรนั่นเองเห็นปะทั้งสองตัวละครน่ะดูเหมือนอยู่คนละโลกกันแต่พอรู้จักกันว่ามีอะไรที่เหมือนกันคือทั้งคู่เป็นคนเอาใจใส่ด้วยกันทั้งคู่อ่ะและคอยช่วยเหลือกันและกันอ่ะช่วยกันในการแก้ปมปัญหาของแต่ละคนเวลาเราอ่านไปก็เหมือนรู้สึกได้ว่าเอ้ยมันเข้ากันอะแบบจริงๆจิ้นกันแล้วนะเออคู่นี้คู่กันไปเลยก็ได้นะแต่จะมีได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ ต่อมากับคำว่าแต้มพิษนะครับ อันนี้เราก็ต้องโยงไปเกี่ยวกับปัญหาต่างๆของมนุษย์ เหมือนกับพิษที่คอยกัดกินน่ะ อย่างคิโนซากิที่ต้องคอยหลอกคนอื่นเพื่อหาเงินมาช่วยน้องชายที่กำลังป่วย หรือแม้กระทั่งปัญหาของเกโรที่ต้องสืบทอดตระกูล แต่ว่าตัวเองไม่อยากแต่งงาน จนทำให้น้องสาวโดนบังคับให้มีลูกเพื่อสืบทอดตระกูลให้ ตัวเองก็ต้องช่วยน้องสาว นี่ยังไม่โดนตัวละครอื่นๆหลังจากนี้อีกนะ คือปมปัญหาหรือว่าพิษที่คอยกัดกินจิตใจตัวละครน่ะ เขาดีไซน์ออกมาได้ดีจริงๆนะหรือทั้งตัวละครสาวๆที่เกโรจะต้องไปเจอในเรื่องหลังจากนี้ หรือตัวร้ายที่จะต้องเจอกันอีกอะทุกคนก็มีปัญหาของตัวเอง มันดีจนผมไม่อยาก spoil เลยอะอยากให้ทุกคนได้ลองไปอ่านและทำความเข้าใจในแบบของคุณเองอะเชื่อผมเหอะประสบการณ์ในการอ่านเรื่องนี้พร้อมทำความเข้าใจตัวละครไปด้วยอะมันเป็นอะไรที่ทำให้อินจริงๆนะโอเคย้อนกลับไปนิดนึงนะเราขอพูดถึงเรื่องตัวละครคู่สาวของพระเอกกับตัวร้ายแล้วก็ฉากแอคชั่นอีกนิดนึง ไปที่คู่สาวก่อน อย่างที่บอกไปว่าเกโรมันจะต้องหาคู่แต่งงาน แล้วมันมีคิโนสกิคอยช่วย ดังนั้นหลังจากนี้เกโรมันจะมีสาวให้เจออีกเยอะแยะเลย จะถึงร้อยคนไหมอันนี้ก็ไม่รู้ แต่ว่าผมอยากจะเชียร์ทุกคนเลยอะเพราะอย่างที่บอกไป คือทุกตัวละครมันมีดีไซน์ character ปมเรื่องราวแม่งแบบทำให้เราอิน แทบทุกตัวละครเลยอะ มันก็เลยรู้สึกแบบรักพี่เสียดายน้องนะ เกโรต้องเข้ารูทฮาเลมแล้วว่าแบบเออใช่หยอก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 แต่ตลอดสามเล่มที่อ่านมาผมเจอเรือผมละพายแป๊บนึง <laughs> โอเค มาต่อกันเรื่องตัวร้ายแล้วก็ฉากแอคชั่นมันๆของเรื่องนี้เลย อย่างนี้ที่ต้องรู้ไว้ว่าพระเอกไม่ได้มีพิษหรือว่าพลังวิเศษแค่คนเดียวนะครับ คนอื่นมันก็มีในรูปแบบต่างๆ เพราะงั้นดีไซน์พลังแล้วก็ลำดับการต่อสู้ฉากแอคชั่นเนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มันมาก มันดูหวือหวานะครับ แล้วก็บางซีนก็ทำออกมาได้แบบให้อารมณ์ shot feel อยู่นะแบบ เฮ้ยพลังของไอ้นี่มันไม่ธรรมดาเลยวะเฮ้ยพลังของไอ้นี่มันอะไรแน่วะแต่ก็มีบางครั้งที่รู้สึกว่าเขาจะปูความหวือหวาจนบางทีความ shot feel มันหายไปอะ แบบบางทีก็ปูนาจนเดาได้เลยว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าหรือบางทีเวลาอ่านก็เหมือนโดน spoil จนแบบเกือบ peak แล้วนะแต่พอถึงจุดนั้นมันก็มาเร็วไปมาช้าไปบ้างจนบางทีก็รู้สึกเสียดายอารมณ์ช็อตๆที่มันหายไปนิดนึงอะเนี่ยเวลาอ่าน โอเคครับมาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายคือขอฝากไว้สำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านนะครับมันมีให้เข้าไปลองอ่านได้ในแบบถูกลิขสิทธิ์พร้อมแปลไทยแล้ววันนี้ที่มังงะ พลัส นะครับมีสามตอนแรกให้ลองแล้วก็มีสี่ตอนล่าสุดที่ออกมาให้อ่านด้วยนะครับผมว่าลองสามตอนแรกก็แบบเออมันพอจะรู้แล้วว่าเราชอบหรือไม่ชอบมันแต่สำหรับใครที่อยากจะเก็บเป็นรูปเล่มนะครับเรามารีวิวแบบรูปเล่มนิดนึงแล้วกันล่าสุดคลิปนี้ที่ลงก็ปัจจุบันน่าจะมีสามเล่มนะครับแต่ละเล่มก็ดีไซน์ออกมาแบบดูมีสีสันของแต่ละเล่มเลยแล้วก็โดดเด่นดูดีแล้วก็ดูรู้เลยว่าเรื่องนี้คือเรื่องอะไรนะครับแล้วเปิดปกออกมาเนี่ยจะเป็นปกแบบเงินเงินเงาเงานะครับสวยไปอีกแบบ แถมอีกอย่างเวลาอยู่ในชั้นเนี่ยมันก็สวยดีนะคือเขาเอาป้ายราคาออกไปแล้วก็รู้สึกว่าเออมันใช่เลยว่ะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับที่เป็นร้าน Official โดยตรงผมจะใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายด้านล่างนะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปได้เลยแล้วก็ขอบคุณมากๆทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีกเจอกันครับ